บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา3,000บาทเข้าแล้วถอนใช้ได้เลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาย<ว>สุนี h ช n n น,นลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไม่บุ๋มก็นำสาราด,ดีๆมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะคะพาดหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา3,000บาทเข้าแล้วถอนใช้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงโควิด -19 นะคะจำนวน1.14ล้านคนวันที่4กรกฎาคม63ที่ผ่านมานะคะก็คือเมื่อวานนะคะกรมบ,บัญชีกลางโอนเงินเยียวยาให้แล้วนะคะ3,000บาทส่วนเนื้อหาข่าวจะเป็นไงนั้นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแต่ต่อไปของทางช่องด้วยนะคะจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้อนุมัติ4โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพอรกรเงินคู่1ล้านล้านบาทนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะโดยหนึ่งในนั้นนะคะก็คือโครงการช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะนางวิลาวันพญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะเผยว่าทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะได้ตรวจสอบแล้วพบว่า มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น1.14ล้านคนนะคะโดยมีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ1,000บาทเป็นระยะเวลา3เดือนนะคะก็คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม2563นั่นเองนะคะรวมเป็นจำนวนเงิน3,000บาทต่อคนทั้งนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน1.14ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33ของสำนักงานประกันสังคมและไม่เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐอีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใ,ใดๆด้วยนะคะซึ่งโครงการของภาครัฐนะคะก็จะได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการ ช่วยเหลือกเกษตรกรแล้วก็โครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามนะคะกรมบัญชีกลางได้ดําเนินการเบิกเงินแทนสํานักงานเศรษฐกิจการคลังเพื่อใจ่ายให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์นะคะโดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าอ e ิเล็กทรอนิกส์อี o n e y ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจํานวน3,000บาทนะคะซึ่งวงเงินนี้นะคะก็สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะคะผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ซึ่งจะจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่4กรกฎาคม63ที่ผ่านมานะคะแค่เมื่อวานวันเดียวนะคะทั้งนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่คอเซ็นเตอร์กรมบัญชีกลาง022706400ในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะคะสรุปแล้วนะคะก็คือกรมบัญชีกลางนะคะจะโอนให้ แค่วันที่4วันเดียวเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ก็รอมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐต่อไปนะคะใครที่ได้เงินแล้วนะคะก็คอมเมนต์มาบอกไปบุ่มด้วยนะคะจะได้มีกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็จะได้แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับเงิน3,000บาทด้วยนะคะส่วนตัวไมปบุ่มเองนะคะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเลยนะคะก็รอเงินในกลุ่มปลอบางนะคะซึ่งลูกนะคะจะได้รับส0 0พันนะคะ แล้วก็หลายๆคําถามนะคะว่าถ้าเกิดว่าแม่นะคะได้เงินเยียวยากเกษตรกรหรือเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันแล้วจะได้รับเงินกลุ่มเปราะบางไหมสรุปแล้วก็คือมีสิทธิ์ได้รับเงินกลุ่มเปราะบางนะคะเพราะว่าแม่กับลูกคนละเลขบัตรประจําตัวประชาชนกันนะคะก็คือคนละคนกันนั่นเองนะคะสาหรับคลิปนี้นะคะม่บุ๋มก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกําลังใจให้ม่บุ๋มนะคะโดยการกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่หมจากทางช่องด้วยนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ